เดี๋ยวพี่ช่วยส่งให้มาขึ้นไป ขึ้นไป
เนี่ยน้องชาย น้องสาวตะกี้กัน
ขึ้นไป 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 ขึ้นไป
เอเธอร์ปีนไหมคะ
ขึ้นไป เป็นลิงหนูจะอยู่แบบนี้เลย
ไม่กลัวโปลีตดใส่เหรอลูก
ไปขึ้นไปอีกอะลิง
เอ้ยดู
เจ็บที่มือพี่นี่แหละ
โอ้โห
สุดยอดมาก สุดยอดจริงๆพี่ชายอะแต่เธอขึ้นไหนลูก
พี่ชาย
สวัสดีค่ะ วันนี้พี่พีจะพาไปเดินป่าค่ะ ค่ะ ไปกันเลย ไปเดินป่า
เดินไปเลยลูก
สาวของข้างหน้านี่เองที่มันทำสะพานเจ
ไปทางนู้นนะครับลูกศรชี้อยู่ครับ
ลูกศรชี้ไปทางไหนครับ
ทางนู้นครับ
อ่ะพาไปหน่อยครับ
ที่มียางกระต่ายอยู่นั่นน่ะไม่เห็นหรอครับ
ครับไปเลยครับ
อย่างกระต่อย
เขาทำใหม่แล้วอะ
ก็เจ็บสิ
เอาเฮ้ยเลยเฮ้ยเอาเฮ้ยขึ้นสิ
อ้าว มันไม่ทันหรอ ขึ้นเนี่ยเร็ว
ปีปีคือมอส
แม่จะเขี่ยลงไปในรองเท้าทำไม
ปีปีนี่คือมอส
หนุนไอเธอร์เดินไปดูโปลี
นี่นี่มันมาแล้วนี่มันเดินไวมากเลย
โปลีหนุนไอ้น้องน้องเดินไปดูแล้วลูก
ไอเธอนี่คือมอส
นี่มันเดินไวมากเลยพี่ปอ
มอสมันนุ่มนิ่มมัน มันอะไรแบบนี้มากเลย
ว้ายว้ายเจอ
คนเลยชอบมาก
เนี่ยเฟิร์นมันเดินไปหาเฟิร์นแล้วน่ะ
ปัว
ปวกโหเพียบเลย
น้อยขอดูพวกหน่อย
เนี่ยเอามาอีกแล้วเนี่ย
ขอดู
เฮ้ย
มาเร็วเยอะเกิน
กระสุนพระอินทร์
ส่วนพระอินทร์
ขอแตะมันได้ไหมครับไม่เคยเป็นลูกบอลเลย
พร้อมจะกิ้งพร้อมจะกิ้ง
ตัวอะไรลูก
กระสุนพระอินทร์
เข้าในไป
กระสุนนะแม่
เข้าขาไป
มา
หัก
ภาคเหรอ
นี่ไงมันเดิน
ไหนอะ
ฮักตัวยาวมากเลยสองตัวเลย
หาป้ายแล้ว
อ่ะไป
เฮ้ย เฮ้ย ดูตัวนี้ดิ
ก็บอกว่าอย่ามาหยุดตรงนี้ไง
ดูตัวนี้ดิ ดูตัวนี้ดิ
เดี๋ยว
ยาวมาก ยาวมาก เฮ้ยโดนแรงแรง
มันจะไม่หล่นเหรอ
ว้าวยาวมากเลย
สงสารทากว่ะ
แต่มันสิมันขึ้นเลย ก็บอกแล้ว
ตัวอะไรลูก
ผักแต่อ่ะยังกับมันไม่เอาเดี๋ยวมันโดนเตะหัวเดี๋ยวไม่เอา
ไปไปเดี๋ยวมันเข้าหูลูกไป
กลัว มันจะกัดเจ๊
ไปไป
ไป
ไปดีกว่า บอกเจออย่างนี้ไปดีกว่า
ทางมันชอบแบบแปนเราอ่ะ
พามันบอกโอ้โห
ใครจะกัดใครก็กัดนะยายกัด
คนอื่นก็กลัวเรายิ่งจะมาแย่เราอีก ไปดีกว่า
ไปหาโพลีแล้ว
ต้องถึงโดนอีก
มันจะขึ้นจริงว่ารอดูก่อน
เหมือนเหมือนงวงช้างอะ
โอ้ตัวใหญ่ อย่าสลัด อย่าสลัด
จริงเหรอ มันขึ้นเหรอเธอ
เลย อุ้ยมันหาที่ใหม่อีกแล้วเนี่ย มันยาวเลย
อย่าทิ้งมัน
มันมาเมื่อไหร่
เอาไปหายเลยเธอ
พี่พี่
ดู
กิ้งกือปลา
เนี่ย ต้นไม้
ลมสร้างสร้างป่า
อ่ะอีกสองร้อยเมตรเองไปต่ออีกแค่สอง
อันนี้เราเดินมาสองร้อยเมตรแล้วลูก
ร้อยเมตรเอง
อันนี้เราเดินมาสองร้อยเมตร
เราเดินมาสองร้อยเมตรแล้ว
ใช่
น่าจะได้เพิ่มจากสองเจอสะพาน
เจอสะพานจะทำยังไง
กระโดด กระโดดข้ามสะพานไปเลย
ไปสิ
ไปไปไปก่อนดิ
เจอสะพาน
เดี๋ยวขึ้นมาไปกินเฮ้ย
เลี้ยวขวา
ยิงได้ได้สามร้อยเมตรแล้วเองเหรอ นอน นอนหินเนี่ยเหนื่อยก็ขี่หลังพี่พี่เหนื่อยขี่หลังพี่ขี่หลังนายขอขี่หลังนะ
ไป
เอามันต้นไม้ใบใหญ่จัง
โอ้เอาไปทำอะไรเนี่ย
ล้อมล้อม
เอาไปเผื่อฝนตก
นั่นก็อะไรใบหูช้างนะป่ะ
อืมอืม
นู้นมันหล่นมาจากต้นนู้น
ใช่แล้ว เยอะเลย
ทิ้งไปมันเหี่ยวแล้ว
ครับ
มันเป็นรูแล้วควันฝนไม่ได้หรอก
นี่ไงนี่ไง
มันลื่นมากมันไม่ลื่นเดี๋ยวพี่ปินให้ไปตรงยอดให้ดูไหม
อืม
อ้าว
โอ้โหปีนไปตรงยอด อุ้ย
แล้วต้นมันหักเราจะมีน้ำออกมาหรือเปล่า
จะหนีทำไมนะ
ต้นหนาม
ใจเลย
โพลีไหวไหมหนามระวังนะ
เปิดไปข้างล่างเป็นทาสคอยดูดเลือดแม่เหรอ
พีพีแข็งแรงมาก
อือหือโอ้
เก่ง
ปึ๊บปอลีระวังหนามนะโอ๊ยต้องมาเถาวันมันถึงไหมเลื่อนเลื่อนออกตั้งค่าหรือไม่มีดอกเลยนี่มันจะตกไหมอ่ะอืม
มันเหนียวมากเลยลูก
พี่พีของเขาหนูมันลื่นไม่มีดอกอะไรเลยนี่เหมือนกันดูสิ
เออลองดู
อ้าเดี๋ยวพี่ช่วยส่งให้มาขึ้นไป ขึ้นไป
เนี่ยน้องชาย น้องสาวตะกี้กัน
ขึ้นไป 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 ขึ้นไป
เอเธอร์ปีนไหมคะ
ขึ้นไป เป็นลิงหนูจะอยู่แบบนี้เลย
ไป
ไม่กลัวโปลีตดใส่เหรอลูก
ขึ้นไปอีกอะ
เอ้ยดู
เหยียบที่มือพี่นี่แหละ
โอ้โห
สุดยอดมาก สุดยอดจริงๆพี่ชายอะแล้วเธอขึ้นไหม
พี่ชาย
เดี๋ยวผมดันเอง
ลูก ขึ้นไหม
ลงแล้วเหรอ
เธออยากปีนไหม
ไม่ขึ้นไม่ขึ้น
ไปต่อเลย
เร็วเร็วเงี้ยวเงี้ยว
แต่ปีอันนี้
มันขึ้นมาแล้วให้เคลียร์มันขึ้นข้างบนนี้เหรอ
อันไหนอันนี้โอ้ยหนาม
อ่ารู้สึกแล้วนะ
หนามที่มือ
แต่มันก็รู้สึกอยู่นะ
อืม
โอ๊ย
แต่มันเพลินๆไงเวลาเดิน
ถ้าไม่มีการลื่นเขาปีนไหน
มันก็เดินหาแม่มั่งเปล่าวะ
เป็นอันนึง
เราก็เดินลงดิ
ไปไปไปเถอะ
ฮะ
อืม
ถ้าเราไม่เดินอ่ะตั้งขึ้นตัวเรา
มีตู้มาหน่อย
ป้าเขาไปแล้ว
ไปไหนอะ
ขึ้นไม่ไหว
ปีนขึ้นไปนู่นเลยดีฟ่า
พี่อย่าเดินลงไปเดินดินดิ
จะให้อุ้มเหรอ
ปีนขึ้นไปนู่นเลยดีฟ่า
อุ้มอุ้มมาเนี่ยให้อุ้มไหม
ไม่อยากเอาไม่เอาไม่อยาก
พีมบอกไม่กลัวไม่กลัว
ก็หนูไม่ไม่กลัว
ขึ้นถึงขาเลย
สี่ร้อยเมตรแล้ว
อืมสี่ร้อยเมตรแล้ว
พี่จับน้องไปนะ
กระโดดสี่ร้อยหนึ่งเมตร
อืมห้าสบาย
ต่อเลย
หนูไม่ไม่เคยเห็นใครโดนปรับเลย แล้วก็เก็บผ้าใส่ขวดไปให้เขา
อะไรอะ
ป่ารุ่นสอง
สารลูกสอ่
ใช
เอ้ยเราพวกกันเจอจระเข้นะ
ชอบรองเท้าเหมือนกันแหละตรงว่า
จระเข้ขวางทางทำไงดี
ไหน
ปัด
แล้วทำไมรองเท้าแม่แล้วเป็นอย่างนั้นน่ะ
แม่คะมันเหมือนที่ไปกับ
ครับ ฮะ
ที่ไหนสักที่หนึ่งอะที่ไปกับพระเอิงอะที่มันเป็นน้ำตกเลยลงบันไดอะ
อ่าฮะ อ่าฮะ ปอลูกอืม
ใช่ไหมพ่อ
ใช่ที่นี่ลูก อะไรผาเสี้ยวนะปอ
นี่จะสองสีก็ได้ เออ
ปอที่ไหนเซียวเซียวนะ
ฮะ
ไอเซียวเซียวอะ
หาดอกเตี้ยว
เออ ผาดอกเสี้ยวที่เชียงใหม่ลูก ที่ไปกับพระเอิงใช่ไหม ใช่ลูก
หนูลาก่อนเดินถอยหลังลงนะ
เราเดินมากี่เมตรแล้วใครรู้มั่ง
แล้วอะไม่รู้ไม่ได้หรอก
ไม่งั้นจะปล่อยให้ดูดใช่ไหม
อ๋อคือ
ปัดมือลูก
น้องหนูอะล้ม น้องชายหนูอะน่ะดูมือดิ
น่าเอาอีกแล้วแม่เอามาจากไหน ไม่รู้มันชอบรองเท้าหนูแหละหนูว่า
พี่เมย์ปัดมือก่อน
หนูหยุดไม่ได้เลยนะ
ดีนะไม่แต่งเท้าเหมือน
นี่นี่นี่เธอ
สองตัวแล้วพี่ป้อ
นี่หนูว่าอย่างนี้ดีป่ะ
มาเร็ว
ไหน
คาถาเมื่อกี้คาถาไล่ทากอ่ะ
ไหน
อ้าวเป่าสิ เป่าสิ
ไหน
ไม่เอาอีก
หนูอยากไปทางนี้
ก็เดินไปดิ
วันนี้ผมไปพาไปเดินป่าครับ ได้ประมาณพันโลครับพัน
วันนี้ผมไปดู
พันโล
โลครับ
พันกิโลเลยเหรอลูก
ใช่ป้าดิว
อ่า
ป้าดิวอยู่ว่า
แล้วนี่เดินเสร็จหรือยังครับ
เสร็จแล้วครับแล้วครับแล้ว
เป็นยังไงมั่ง เหนื่อยไหมสนุกไหม
ไม่เหนื่อยเลย ไม่เหนื่อยครับกำลังเหลืออีกเป็นล้านเลยครับ
อ๋อเดินได้อีกกี่รอบเนี่ย
หนึ่งรอบ
โอ้โห
พูดผิดล้านรอบ
สองรอบ
โอ้โห
ล้านรอบล้านรอบ
กิโลหนึ่งยังไม่เหนื่อย โอเค กลับบ้านเนาะ
อยาก อยากดูน้ำตกอะครับ
ครับ ได้ บ๊ายบายครับโพลีบ๊ายบาย
บ๊ายบาย
เพื่อนบ๊ายบา
บายบาย
ย